สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปิดมาด้วยความเซ็งถ่ายกันจนเสร็จแล้ว
เปิดไวเลสแล้วนะ
กูลืมเปิดใหม่แม่งเอ้ย
อยู่ไหนวะอยู่นี่อ่ะ
เอออ่ะเอาง่ายๆวันนี้เรามาอยู่นี่ครับหน้าร้าน
ดีทอย
ไอ้ยะนะ บอกได้เลยว่าวันนี้วันจันทร์
อ่า เป็นวันที่เงียบเหงา
เป็นวันที่เงียบ
เหมาะสำหรับการมาอัปเดตของมาก
ฝนตกด้วย
อ่า
คือเอาเป็นว่ามีอะไรออกใหม่เรามาอัปเดตกันดีกว่านะ
ได้ครับ
เฮ้ยมันมีอะไรออกใหม่มาช่วงนี้กี่งาน reproduct วะ
ช่วงนี้ต้องเรียกว่าไม่ได้ออกใหม่ต้องเรียกว่ามัน re reproduct re ของเก่ามาขายซึ่งของเก่าที่เอามาในวันนี้เนี่ยที่เราเห็นกันในวันนี้เนี่ย
เออ เออ
มันเป็นของเก่าที่มันหายไปนานมาก
เออ
บางอันก็คือว่า rare
มีอะไรบ้าง
หายากราคาขึ้นอ่า
เอ็มจี
เอ็ม จีหนึ่งต่อร้อย
ไฮเกต
high grade หนึ่งต่อร้อยสี่สี่หรือว่าอาร์จี
อาร์จี
หนึ่งต่อร้อยสี่สี่
ก็มีเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แต่คือว่าช่วงนี้ของ reproduct มันเยอะ
อ่า
ถ้าใครไม่ทันก็มาซื้อได้
ใช่
เอาเป็นว่าพอมีเวลาเพราะบางคนบอกซื้อใหม่ออกอีกแล้วซื้อใหม่ให้มีเวลาให้ เขาเรียกอะไรช่วงเก็บของเก่า
อ่า
อะไรประมาณนี้
ครับ
เราไปดูดีกว่าว่าร้านดีทอยวันนี้มีอะไรอัปเดตกันไปดู shelf แรกกันเลยนะ shelf ของใหม่นะใช่ไหม
เชลของใหม่ฮะ
นี่
ไล่จากบนลงมาล่างเลย
เออ
<laughs>
รู้สึกเหมือนพูดแล้วพูดอีกไงไม่รู้นะ
อ่า
เมื่อกี้ลืม
เดี๋ยว rerun ก่อนนี่นะเบอร์สองนะ
อัดเสียงอ่ะ นี่ เบอร์สอง
มาแล้วรีมาแล้ว
เฮ้ย ก็ส่วนใหญ่รีเนี่ยเป็น เป็นกล่องทำกล่องใหม่ด้วยนะเดี๋ยวนี้
อ่า
กันอ่าบันไดนะแล้วก็มีนี่ กันน้ำชีต
รักคลายรักคลาย
อ่านี่นี่
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นตัวโมขยับได้นะไม่ใช่เป็น fig แบบ งานอื่นไอ้งานงานที่มันเคยออกมาก่อนหน้านี้นะ
อ่าลาคัต
พวกลาโบพวกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ
อ่า แล้วก็มีนี่
อ่า
มาร์คไรเดอร์
ไรเดอร์ไรเดอร์เอ้ยตัวนี้รีมารีมา
นี่ อ่า
แล้วดีเคทมีมาเพิ่ม
อะไร อ่ะ
นี่คือตัวขายดีแล้วนะเนี่ย
แต่ก็รี
ชอบนะผมชอบ
ลุงเล็กก็มีนี่อะไรไฮเกต
อ่า
กันดั้มบาบาทอสอันนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
อะไรประมาณนี้
เฮ้ยผมมันมีอยู่ตัวหนึ่งอะที่มันเป็นกันกันดั้มภาคภาคไอรอนบัตนะ
เออ
มีอยู่ตัวหนึ่งหน้ากล่องอะดูเหมือนไม่ใช่กันดั้มมากเลยอะแต่ว่าหน้ามันอะซ่อนอยู่ใน hood อะมันจะเป็น hood อีกทีหนึ่งจำชื่อไม่ได้ว่าตัวอะไร
อ่า
อ่า อ่า
ติ๊กตอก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 ตอกนั่นแหละครับผม
เออเห็นไหม เราเรามานึกอีกทีหนึ่งลืมชื่อเฉยเลยแต่ตัวนั้นมันสวยมาก
อ่า เออ
สวยมากในในภาคไอรอนบัตนะที่ออกมาใหม่
อ่าอ่า
สวยจริง นะแต่ตัวนี้ก็สวยราคาก็
เออ
ราคาก็ดีราคาก็ถูกภาคนี้ราคาถูกมาก
และหายเกตราคาไม่แพงห้าหกร้อย
ใช่
อะไรประมาณนี้
มีตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบสามร้อยหกสิบขึ้นไป
เออ
เออ
เออนี่ นี่ถ้าเกิดเป็นโซนนี้นี่
เมทัลบิล
Metal Build นะออกมาใหม่ก็มี
อ่า พีบันดงพีบันไดอะไรว่ากันไป
พีบันได วีวาเกเลียน
อ่า
เยอะแยะของแปลกนะ ก็มาดูกันได้นะจ๊ะ
ใช่ครับ
อ่ะเรามาดูอันนี้ดีกว่า
เรามาเริ่มจาก อาร์ จี กันก่อนดีกว่าครับเฮีย
เอออาร์ จี เมื่อกี้เห็นแวบๆมีอะไรวะ
อาร์ จี ไม่อย่าอย่าเรียกว่าเมื่อกี้
โอ้ถ่ายสองรอบน่าเบื่อจริงๆเลย
<laughs> อ่ะนี่
นี่
อาร์ จี Wing Gundam
เฮ้ยสวยนะเธอบอกได้เลยว่าอันนี้ทำกล่องใหม่บันไดนัมโก้คือมันเหมือนแบบ อันนี้ก็ขึ้นเป็น มันออกมาปีที่แล้วก็ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อ่า ใช่ครับ
แต่สวยเฮียบอกได้เลยว่าสวย
สวยครับ ตัวนี้บอกก่อนนะ
รายละเอียดดี
ราคาราคาราคาจะสูงกว่าวิงปีกนกอีก
เออ
ใช่ เพราะว่าของเนี่ยให้มาเยอะ
อันนี้วิงปีกเหลี่ยม
วิงตัวแรกเลยดีกว่าเรียกว่า
เออวิงตัวแรกนี่
ทีวีซีรีส์เวอร์ชันนะถ้า
นี่นี่
สมัยก่อนเขาเรียกกัน
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้นนะก็
อืม ที่ก็ตัวนี้แหละที่พระเอกฮีโร่ยุย
อ่า
ยืนกดระเบิดอยู่ตรง cockpit
ปั๊ม
ปุ้มอ่ะแล้วกระเด็นออกเสื้อไม่เป็นไรเลยเสื้อไม่ขาด
รวมการมายาเว้ย
<laughs> เสื้อกล้ามเขาเรียกพ่อหนุ่มเสื้อกล้าม
นะ อ่า
อ่าเป็นมีมอยู่นะตัวนี้นะเป็นมีม
เนี่ย ก็เท่ก็เท่มีอะไรออกมาอีก
อ่าแล้ว แล้วไม่ใช่แค่ตัวนี้นี่เราจะมีซีอองซีอองกล่องธรรมดานะ
เฮ้ยนี่ เออว่ะ
ยังมีอยู่ นะครับ
เฮ้ย ของใหญ่ขนาดอาร์
อ่า
จี แต่ตัวใหญ่บอกได้เลยว่าจับ
ใช่ แล้วก็นี่นิวกันดั้ม
นิวก็ออกมา
จะนิวจะนูจะอะไรกันเนี่ยแหละ
การเลือกของมึง
<laughs>
เออ
เออออกมาแต่ไอตัวนั้นยังไม่มีนะไฮนิวยังไม่มีนะ
ยังยัง
ยังไม่มี
ไฮไฮนิวมันก็จะเป็นยังไม่ได้รี
ยังไม่รีใช่ยังไม่รีออกมา
มัน แต่มันก็รีอยู่บ่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
เรื่อยๆเรื่อยๆช่วงนี้บอกใครบอกพวกตัวธรรมดาหายงหายากอ๋อก็ ต้องรอครับใช้เวลาหน่อย
อ่า
อาจจะใช้เวลานานเหมือนตัวที่วันเนี้ยที่เราจะมาดู
อ่า อาร์จีไปแล้ว อาร์ จีไปแล้ว
อืม
เอ็ม จี
เอ็ม จี เริ่มจาก
นี่ก็อดกันดั้มเนี่ย
เริ่มจากตัวนี้ก่อนดีกว่าเป็นอาร์อี
อ่านี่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 อาร์อี
ก่อนดีกว่า
อาร์ อี อาร์ อี
ผมนำเหนอเลย
ไล่ไล่ step เลย
นำเหนอเลย
นี่ครามามิตี้กันดั้มซีด
อ่าคารามิติ
full mechanical
เฮ้ยมันสวยมากเลยนะเฮีย
นะ นี่อ่ะตัวนี้นะบอกได้เลยว่าตัวใหญ่
รีรีวิวไปยัง
รีวิวไปแล้ว option ใหญ่ตัวใหญ่ option เยอะ
อ่า
ของเยอะ คุ้มยืนได้
อ่า อ่า
คือจริงๆแล้วอ่ะมันทำออกมาดีดีกว่าพวกพวก reproduct เก่าๆเพราะว่าจุดขยับมันทำมาดีแยกสีมาดีคม
อ่า อ่า
ล่องดี
ไปดูได้
เออ Race RC เฮ้
ที่ เลด อ่าลิงก์ใต้ล่างไหมไม่ไม่ต้องกดเข้าที่วิดีโอไอ้กดกดไปที่
เอ้ อ่า
channel ก่อนปุ๊บแล้วก็ติ๊กที่วิดีโอ
เฮ้ยจับจับตัวนี้จับสติกเกอร์ก็มาดีราคาไม่แพงนะ
อ่า อ่า
ถ้าจำไม่ผิดก็พันกว่าบาทนะ
เอา ก็โดยประมาณน่าจะประมาณพันกลางๆหรือพันปลายๆ
โดยประมาณ อ่าอ่าอะไรประมาณนี้จำราคาไม่ได้
อ่าตัวนี้ดีดีดี
มีอะไรออกมาอีก
อ่า
ยูนิคอนก็มานะเอ็มจีนี่นี่นี่
เอ็ม จีนี่เลย กอสกันดั้ม
ก็อดกันดั้มก็อดกันดั้มตัวเนี้ย มัน reproduct มันผลิตปี
reproduct ครับ
สองพันหนึ่ง
ใช่ครับ
ยี่สิบสาม ปีมาแล้ว มึงก็ยังจะขายกันอยู่อีกนะลุงนะ
อ่า นี่นี่นี่อีก
เหมือนทำกล่องใหม่ด้วยนะ
ไม่รู้ว่าเฮียมียังแต่นี่
อันไหน
<laughs> ปู
rx78
อีกแล้วเหรอ
อะไรของมึงวะเนี่ย นี่ reproduct ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็น reproduct
นี่ปี สองพันเก่าเข้าไปอีก
เก่าเข้าไปอีก
เฮ้ย ทำกล่องใหม่
แต่เป็น แต่เขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า
เออ หนึ่งจุดห้า
นี่
โอ้โห มึงมันหลอกลวงกูจริงๆนะลุง
เอาวงอาวุธครบนะ ผมบอกก่อนนะ
แต่เราต้องมาดูว่ามันล่องมันดีหรือไหม มันพัฒนาแต่คือว่าโมเป็นโมเก่า
ใช่โมเก่าครับ
ใหม่ก็คือกล่องใหม่แค่นั้นเอง
ใช่
มันขยันเปลี่ยนกล่องนะเนี่ย
นี่อันนี้หนึ่งจุดห้าใช่ไหม
เออ
เรามีสองจุดศูนย์ด้วยนะ
อ่า
ที่เราเจอนะวันนี้นะ
อะไร สองจุดศูนย์
นี่ฮะ เฮ้ย
มันก็ต้องมีหมดนะนะ สองจุดศูนย์ มันต่างกันตรงไหนวะ
มันต่างกันที่เขาเรียกว่ารูปแบบครับ รูปแบบ
นี่นี่อันนี้มันเหมือนไออนิเมะไหม
อ่าใช่
หรือเปล่าวะ
คือถ้าผมแนะนำให้ให้คนมาเล่นนะ ผมจะแนะนำเจ้าตัวนี้
สองจุดศูนย์
สองจุดศูนย์ เพราะว่า ได้ของที่ครบ ไม่ต้องไปซื้อ part เพิ่มสำหรับ rx78 นะ
อ่า อ่า
สองจุดศูนย์ ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มเติมให้มันเลย มันให้ของมาครบเลยครับ ดูที่ตรงนี้นะ
เออ เฮ้ย กี่แบตจะหมดว่ะ เรามาดูตัวไฮไลท์ของเราดีกว่าว่ะ
ได้ครับ
นี่กันดั้มขี้ นี่ ถ้าแบตหมดก็หมดไปเลยนะ นี่สองอันนี้
กันดั้มอะไรนะกันดั้มขี้
นี่ กันดั้มขี้
นี่นี่นี่
นี่ นี่ บอกได้เลยว่าโคตรจ้าบนะ ถ้าแบตตัดไปเลยก็คงจะต้องปล่อยให้มันตัดนะฮะ
เอางี้ ให้ดูตัวเดียวคือตัวที่เฮียถือถือ
นี่ก็อดกันดั้มใช่ไหม
อ่า ก็อดกันดั้มตัวนี้นะ
เออเออ
เปิดมาปึ๊บ
เฮ้ย
แล้ว
อันนี้ย้อมใช่ไหม ย้อมอีกแล้ว
อันนี้นะฮะ มันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีชิ้นเป็น
เออ
window เปิดออกมาปั๊บ
เออ โอ้โห อลาม อลาม ทองทั้งตัว ทองทั้งตัว
เฮ้ยทองดีครับตัวนี้ทองดีเลย
ทองดี ทองดี
อ่า
นะ มันออกมาคู่กันใช่ไหม
ใช่ ยิ่ง master จะดีเลยนะ ยิ่ง master มันจะมีเขาเรียกว่าทองเฉดแล้วก็เป็น undergrade อีก
เออ เราเมื่อกี้เราดูกันแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้ว แบตหมด
อ่ะใช่
กูบอกเลย โคตรน่าเบื่อเลย ถ่ายคลิปนี่
อ่า
ไม่ใช่แบตหมดอะไรนะ ลืมเปิดไมค์
ลืมเปิดไมค์ไม่มีเสียงเข้า
ปัดโธ่ คู่นี้เอาง่ายๆเท่าไหร่ สามพันกว่าบาท
อยู่ประมาณสามพันกลางๆ
เออ นะ
เออ
ปรากฏว่าเมื่อกี้เราเล่นมุกตูมตามตูมตามเลย
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
สุดท้ายแม่งเอ้ย ลืมเปิดไมค์ กูนะอันนี้ก็เป็น
ทองขี้ไม่ไม่ขี้นะบอกก่อน
เฮ้ยอันนี้ อันนี้เปิดให้ดูนิดนึงได้ไหม
ได้ได้ได้ครับเฮีย
ถ้าใครอยากได้มาที่ร้านดีทอยนะ เขายังมีอยู่นะเว้ย
อ่า
นะ แบตจะหมดละแบตจะหมดละ
ไม่แน่ครับเจ้าของก็เดินเดินอยู่แถวๆนี้แหละ
เออ นี่ อันนี้เป็นทองสองเฉด เมื่อกี้เราดูไปแล้วนะ
ใช่
อ่ะนี่
ปึ๊บ
มีเงิน มีเงิน เห็นปะแล้วก็มีทอง
เออไม่ขี้นะ
สวยงาม แล้ว undergate ด้วยนะ
ใช่ undergrade นี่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 
สองกล่องสามพันกว่าบาทนี่
นี่นี่ซูมเข้าตรงนี้เลยฮะ
นี่
นี่เห็นไหม undergrade นะครับ
undergate undergate
undergrade นะฮะ
อ่า จับจับเลย
คือเท่าที่ผมจำได้อะที่ผมมีสมัยก่อนอะ
เออ
มันไม่เป็นนะ
เออ
รู้สึกว่า
มันเหมือนมันทำใหม่มันก็ไม่ได้ทำใหม่นะ
อ่ะครับ ไม่ได้ทำใหม่ฮะ
เออ
แต่คือให้ undergrade มานี่คืองงงงมากงงใจกับล็อตนี้มาก
เออ เออเอาเป็นว่าเราก็รีบๆเมื่อกี้ถ่ายกันเต็มเหนียวเลย ลืม เปิดเสียงเปิดไมค์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะเฮีย
อ่าเน่เน่
กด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 อันนี้
อันนั้นอันนั้นอ่ะอ่ะอ่ะอันนี้อะไรจะจะจะดูใช่ไหมว่ามันมันเข้ากันไหมใช่ไหม
อันนี้อันนี้นี่เอาลองลองลองถือ อ่ะ
นี
อ่า
่
อันนี้คือหน้าเจ้าของนะฮะ
ไม่ใช่ดิของเก๋ นะเดี๋ยวเรามาดูถ้าเกิดใครอยากได้นะบอกเลยร้านดีทอยยังมีเหลือนะครับผมบอกได้เลยว่าต้องเก็บ
อ่า
นะคู่นี้อ่ะโอเคคลิปนี้รีบถ่ายรีบไป
ใช่
เจอกันพรุ่งนี้ เดี๋ยวให้ไปไหนเฮ้ยเราไปมาสรุกันเมื่อไหร่เก๋
เดี๋ยวเรานัดกันอีกทีหนึ่งฮะ
เออ
คือเราจะออกเขาเรียกว่าอะไรนะออกนอกสะพานเหล็กกันบ้าง
อ่านี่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 
อ่า นะครับดูหน้าเจ้าของนะฮะ
จับจับไม่ใช่ครับ
<laughs> เอาอีกแล้ว
ไปบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ